การส่งเงินให้กับนักโทษในเรือนจำต้องส่งเท่าไหร่ต่อเดือน ถึงจะเหมาะสมไปฟังกันค่ะ ค่ะหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญกับตัวนักโทษที่จะต้องมีเลยนะคะ คือข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ในส่วนตัวค่ะ เช่นสบู่ยาสีฟันแป้งต่างๆนานาพวกครีมพวกอะไรเงี้ยทุกคนนะ แต่พี่บอกว่าซื้อแต่ละครั้งนะคะ ทุกคนสามารถอยู่ได้เป็นเดือน 2 เดือนเลยนะสำหรับตัวพี่นะคะ สบู่ก้อนหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนเลยค่ะนะ เพราะว่าเขาจะมีวิธีในการใช้ของเขานะ เพื่อความประหยัดทุกคน ส่วนสำหรับคนไม่มีตังค์ล่ะ เขาเอาตรงไหนทางหลวงนะคะ เขาก็จะมีแจกให้นะ แต่พี่จะบอกว่าปริมาณในการแจกของเขามันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้ทั่วถึงนะทุกคนนะ ก็จะได้แบ่งปันกันไปได้คนละเล็กคนละน้อยเท่านั้นเองสำหรับใครที่มีญาติที่พอ support ทางด้านนี้ได้ ก็อันเนี้ยก็คือสำคัญที่สุดค่ะ 2ค่ะ การดูแลเสื้อผ้านะ ถ้าคุณไม่อยากให้ญาติของคุณนะคะ มีความเดือดร้อนว่าฉันจะต้องไปซักผ้าด้วยตัวเองอะไรแล้วนะ สามารถจ้างเขาได้ค่ะ และมันจะเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้เสื้อผ้าเราไปปรับเปลี่ยนกับคนอื่น หรือมีการแบบป้องกันการหายของเราด้วยค่ะทุกคน โดยการจ้างเขาก็ได้ค่ะนะทางถ้ารับจ้างหลวงก็150 บาทนะคะ จ้างรอบนอกนะคะ โดยการดูแลแบบผ้าสุ่มหรือเสื้อผ้าต่างๆ โดยการที่เขาเก็บมาให้เราเรียบร้อยอะทุกคน200 บาทค่ะ 3ค่ะ เรื่องอาหารการกินค่ะ พี่จะแนะนำเลยนะว่า ไม่อยากให้แบบว่าซื้อทุกวันค่ะนะ วันไหนที่เราเบื่อกับข้าวหลวงก็สามารถซื้อกินเองได้ พี่จะบอกว่ากับข้าวในนั้นนะ ถึงจะรสชาติจะไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ไม่ใช่ถึงกับขั้นว่ากินไม่ได้นะทุกคน ก็สามารถกินได้ สามารถช่วยญาติประหยัดได้ค่ะนะวันไหนเราเบื่อกับข้าวหลวงเราก็สามารถซื้อกินได้บ้างนะ เพื่อเป็นการช่วยให้ญาติประหยัดการที่ญาติหาเงินอยู่ข้างนอกเนี่ย อันนี้ลำบากสุดๆอยู่แล้วนะ และคนที่เป็นญาติก็ควรฟังไว้นะคะว่าการที่เรา support เขามากๆนะคะ ตามใจเขามากๆนั้นจะทำให้เขาไม่เข็ดคุกนะคะนะ ให้เขานะคะได้ลิ้มลองความลำบากนะคะ ให้เขาไปชดใช้ ชดใช้กรรมของเขา เขาจะได้ไม่กลับไปทำอีกทุกคนนะ ดังนั้นนะ ส่งแค่พอประมาณ พี่ว่าประมาณเดือนละ 3,000 อ่ะโอเคสำหรับคนที่มีตังค์นะสำหรับพี่เองอ่ะ พี่ใช้แค่เดือนละ 2,000 เองทุกคนนะ เพราะว่าญาติเราสงสารญาติด้วย เพราะการหาเงินข้างนอกมันลำบากอยู่แล้วนะ ดังนั้นถ้าส่งเยอะนะ เป็นผลเสียกับเขากับเราแน่นอน ตัวเราเองเราก็ลำบากนะคะ กับเขาก็คืออะไร เขาก็จะไม่เข็ดเรือนจำนะคะ ก็จะเข้ากันอยู่อย่างนั้นแหละ เข้าเป็นว่าเล่นในเมื่อฉันออกมาอยู่ข้างนอก อุ๊ย ฉันลำบากว่ะ เข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า มีคนส่งเงินให้กิน ทุกคน อันเนี้ยเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะ ดังนั้นนะคะ ส่งแค่พอประมาณ ไม่ต้องส่งเยอะ ไม่ต้องตามใจค่ะนะ ไม่ต้องกลัวเขาโกรธนะ เขาต้องอยู่ได้แน่นอน ในคุกมันไม่ได้อันตราย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ